ต่อไปเป็นการทดสอบกล่องนี้นะครับ CAN Analyst 2 นะครับ ตอนนี้ต่อลูปเป็น CAN 1 เข้า CAN 2 นะครับ โดย High เข้า High Low เข้า Low นะครับ ดูสังเกตได้ที่ตรงนี้นะฮะ High เข้า High Low เข้า Low โอเค หลังจากนั้นเปิดซอฟต์แวร์ขึ้นมา เราก็จะไปที่ Start นะครับ คลิก Start ขึ้นมา เราเลือกตัว อุปกรณ์เป็น USB 2 EU นะครับปั๊บเข้าไป เลือก baud rate default มันเลย แล้วก็กดโอเค ก่อนที่จะกดโอเค ตอนแรกเริ่มแรกเราจะเห็น CAN ตัวนี้เตะมีหลายช่องเลยนะครับ แต่ถ้าเราเลือกรุ่นถูกปั๊บ กดโอเค ตอนนี้ CAN เหลือ 2 ช่องแล้วนะครับ ตามของอุปกรณ์ หลังจากนั้น เรามา กดส่งนะครับ Send Data อันนี้ใช้ข้อมูลเดิมของมันนะครับ อันนี้ ส่ง 10 ครั้งนะครับ ถ้ากดส่งตรงนี้ มันจะส่งทั้งหมด 10 ชุดลง ข้อมูลตรงนี้นะครับ ไปทั้งหมด 10 ครั้งระยะห่างกัน 10 millisec นะครับ ปั๊บเข้าไปนี่ครับส่งมาแล้ว เพราะฉะนั้นเราส่งที่ช่องหนึ่งนะครับ ในที่นี้คือ CAN 0ส่งได้ข้อมูลนี้ออกมา ได้ข้อมูลนี้นะฮะ10 ครั้งนะครับ ส่งด้วย Channel 0 เสร็จปั๊บ เรามาดูที่ CAN 1เห็นว่า receive นะครับ ได้รับข้อมูลนะครับ โอเคนะครับ สังเกตที่ตรงนี้ CAN 0กับ CAN 1ตรงนี้สามารถเคลียร์ได้ เป็นอย่างลบนะครับ ลบ และที่ CAN 0ก็ลบเหมือนกัน ก็พร้อมสำหรับ การทดสอบเราไปที่ Send Data นะครับ ตัวนี้ ขึ้นมาแล้วเราก็ทำการใส่ข้อมูลเข้าไป เราสามารถ add ตรงนี้กด list เพื่อสร้างข้อมูลเข้ามาตรงนี้ได้นะครับ